โอ้ หว่านซาวได้เฉยนะครับ พามาเบิ่งแหครับวันนี้ครับ พาเบิ่งเขาเจ้าตึกแหนะครับเนาะ อันนี้หว่านมันบ่อนคือหว่านซาวซื่อเนี่ย เออ เอ้ย โตบักใหญ่ ได้อยู่ตัวนั้น โอ้ หว่านซาวได้เฉยนะครับ หว่านซาวได้เฉย ปลาอิหยังวะ ปลาสูดบ่
สูด
ปลาสูดครับ ปลาสูด ปลาสูดกับปลากา
หว่านมาค่ำๆ ได้ลาบแลงเนาะ
เออ
ปลาตอง
ปลาตองบ่อนดีอยู่ แต่เมื่อวานบ่อนดีกว่านี้ เมื่อวานนี่
วานบ่อน โอ้ สวยกว่านี้
เออ วันยามละ ยามแดดออกมาหน่อยนี่
เออ
แต่เมื่อวานปลาอยู่ยังเต้นดีกว่านี้เนาะ เออ มื้อนี้บ่เต้นไหม
หว่านมาเต้นสวด สวด เบิ่งบึบปับบึบปับ ปลาตองเนาะ
หว่านบ่อนอะไร
บ่อน
นี่ลูกมัน
เออ
<laughs> ลูกมัน
ต้องแล่
<laughs> ลูกมันเนาะ นะครับ อันนี้แหจักเส้นเนี่ย
สาม
แหสามเส้นนะครับ หว่านซาว หว่านซาวได้เสย มันสิมาเล่นน้ำนี่เนาะ เนี่ย
เขาก็ว่าน้ำไหลสิล่ะ
เออ เอาไปหว่านหม่องนั้นบ่เห็นบ่ ฮะ มันพัดแหหนีบ่แม่นบ่
พัดแหลงพุ่นแล้ว
เดี๋ยว <laughs> ว่ามันเป็น
ต้องแล่
เออ ไอ้หมู่เขาไปหว่านนั่นใต้เขื่อนใหญ่ๆ อะเนาะ มันเป็นอย่างนี้ไหม
โอ้โห เออ เต้นดีแม่
เต้นดีขนาดนั้น มันเสากำลังนี่ บาทแรกนะครับ บาทแรกนี่ บาทแรกได้ปลาสูดเลย เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งว่าจะได้อีกบ่ รอลุ้นเบิ่งครับ เนี่ยครับ สามเส้นนะครับเนาะ
มันแดด
หว่านเสา เออ มันแดดออกมันจุ่มๆ ดีเลย มีไปเหมือนมื้อวานนี่ อยู่ฝั่งทางบุญกับบ่อนดีเด้ ลงไปทางใต้นี่
ลงไปฮอดพุ้น
เออ นี่ลงไปนี่ หม่องหัวโค้งที่น้ำไหลออกนี่ บ่อน บ่อน
ยามผู้หญิงเขาเจ้ามาเจ้า ย่างนำเขาเจ้าเลย
นะครับ เดี๋ยวนำเบิ่ง ตามเบิ่ง ตามเบิ่งครับ
หว่านแหก็บ่อยากแตกแล้ว เกษียณแล้วเนาะ
สะดุ้ง สะดุ้งมันเพิ่นก็ได้นะครับ ถ้าเบิ่งแหว่าสะดุ้งบ่มื้อนี้ สามสี่ตัวครับ ขาวนะครับ บางหนึ่งเพิ่นได้ปลาตองอยู่ครับ บางหนึ่ง มันเอาแน่นอนบ่ได้ มันแล้วแต่คนเบิ่งคลิปยาว เบิ่งคลิปสั้น
แล้วแต่เขาสิเบิ่งว่า โอ้ย หา
เออ <laughs> เอาครึ่งหนึ่งก็พอละ ที่บ่ได้ <laughs> แหนะ แหคาต้นไม้นะครับ ลุ้นลุ้น นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ยามเช้าๆ นะครับ
บ้านตัวนี้ต้องมาปลูกที่ จังหว่านนี่ครับ
มันบ่มีหินไง มันบ่มีหินนะ มันก้อนหิน เอามึงบาทที่สองครับ ขยับมาหม่องใหม่นะครับ สิได้บ่
เออ ปลาขาว
เอา ได้ปลาขาวครับ
สองสามตัว
ได้ปลาขาวสองสามตัว เอา ถือว่าได้ เนี่ยหลุด
3 เส้น
ด่าง 3 เส้นนะ ปลาขาวหลุดครับ อีก 2 เส้นอยู่พอดีเลย มันหลุด
2 เส้นมัน 17 ศอก เลย เออ ออกมาเนี่ยที่
ปลาใหญ่สิอยู่นี่นี่ ปลาใหญ่สิอยู่หม่องท้ายน้ำไหลนี่ ใกล้ๆ นี่ มาเล่นน้ำนี่
ไว้แดดออกมาก็เต้นลง
เออ
น้ำอ่อนก็นี่สะดุ้งมายก
ปลากาก็มีครับ ปลากา
ปลากา
ปลากา ปลาขาว อยู่ว่าได้สี่ห้าตัวเด้อ
สี่ห้าตัวเด้
เออ อัน 2 บาท อัน 2 บาทก็พอปิ้ง
2 บาท
2 บาท ได้ปิ้งแล้ว ปิ้งใหญ่แล้ว
ปีนายมาทาง
เออ
15 ศอกลง
ทางออก
ฝั่งนั้นนะ
นั่นเลย เออ เมียนทางไปฝั่งนั้น
อวยๆ ลงมาหม่องมีซ่านอีกจักหน่อยเนาะ
โอ้ คนบอล
หม่อง โอ้ หว่านบ่ถึง
บ่ทันมันดอก ทั้งหญ้าทั้งอันนี้หลาย
มาแล้วนี่
เออ เอานี่ครับ นี่ครับ
ว่าถึงหินเด้มัน
หินหนูนะ นี่ไง
พอเป็นเหล็กพอเนาะ คันหว่านลงฮอด
ครับ
ต้องเอาเรือมา
แม่นเรือส่งคืออยู่เรือ เรือมา
หว่านบ่อนขึ้นก็เลยนำเอา พอฝ่ามือล่ะ รับกินกับยายจอย
แต่ว่าเมื่อวานก็มาอยู่ ก็กลับแล้วนะครับ รุ่นใหม่ครับ
นั่นก็บ่ได้เด้ สิหมื่น สิหมื่น
<laughs> ครับ บ้านสาวนะครับ น้ำไหลครับ อันนี้แหจักศอกก่อนนี่ 10 ศอก
เออ
แห 10 ศอกครับ 3 เส้นนะครับเนาะ รอลุ้นครับ บาทที่ 3 ครับ บาทที่ 3 นี่ เอาว่าติดหินบ่เนาะ
หนักบ่
หม่องนี้ก็เลิกแม่นบ่ หม่องนี้นั่นนี่
นี่เด็กนี่
เอ้
มีหยังเลยบาด
เออ รอบสามครับ บ่มีหยังรอบสาม ให้มันตื่นแล้วหม่องนี้ อันหม่องเก่ามันตื่นแล้ว นั่นเลย ตื่นคน นะครับ นี่ครับ คนไทยนะครับ ของกุดข่านะครับ คือเก่านะครับ มื้อนี้ รอบที่สามครับ บ่มีหยังครับ ได้แต่หมากหอย
ว่าแหม
วันบาทสุดท้ายนะครับ มันพอได้ปิ้งเช้านะครับ
โอ้ย บ่บิดฟังเนี่ยเพีย
โอ้ย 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 <laughs> หญ้ามันหลายเนาะ ตัดหญ้ากัน
มัน 10 ปีขึ้นหลังไคเนี่ย ซ้ำนี่ซ้ำพุ่น ซ้ำบักหอยผู้ เออ อยู่หันว่านเถิง
โอ้ย แม่นแล้วเบ้ <laughs> มันแห้งเป็นนาละคนเลย ครับ ลุ้นเบิ่งบาดนี้เป็นไง เรียกว่าขายบ่นี่
นี่
ของเก่า เออ
ไม่มีสักตัว
อันนี้มีตัวหนึ่งหลุดซ้ำ <laughs> มันตื่นแล้ว อันหม่องเก่าสองหม่องนี่มันตื่นแล้ว อันหม่องใหม่
กินเลือดตัว
พอแล้วแม่นบ่
พอแล้ว
ครับ ได้ปลาปิ้งแล้ว เมือแล้วไป <laughs> เอาครับ เมือแล้วครับ ได้ปลาปิ้งหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนแล้วครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามนะครับ ช่องวิถีชุมชนด้วยนะครับเด้อ เดี๋ยวฝากเราก็สิได้กลับบ้านแล้วครับ ได้ปลาจักปิ้งหนึ่งแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ